ให้ระวังนะลูกมีเกณฑ์มีอุบัติเหตุ มิตรใกล้ชิดตีจากแบบชนิดชิดใกล้หายใจลดกันมีการเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์ดี อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง สายดูดวงสายเช็คดวงฟังป้านะลูกเชื่อป้านะลูกดวงตั้งแต่วันที่ 26 เมษายนถึง 26 พฤษภาดวงใครเป็นยังไง ไปดูกัน ดวงคนที่เกิดวันจันทร์เป็นวันที่ต้องเริ่มต้นเริ่มสร้างเริ่มก่อเริ่มนับหนึ่งใหม่แล้วจะประสบความสำเร็จแต่ต้องเหนื่อย
แล้วเหนื่อยด้วยเหรอป้า
เหนื่อยอันนี้เหนื่อยถึงจะสำเร็จถ้าไม่เหนื่อยไม่สำเร็จแล้วถ้าไม่ยินยอมหมายถึงว่าใจไม่อยากทำก็ไม่ได้นะหนูนะเพราะต้องเหนื่อย คำว่าเหนื่อยต้องเหนื่อยมาจากตัวด้วยคือคนวันจันทร์เขาจะคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นเขาก็จะประสบความสำเร็จเพราะเขาคิดสร้างสรรค์คิดที่จะทำคิดที่จะลงมือทำและมีสติทำอะไรก็ขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทำไมถึงบอกว่าขอให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเพราะเราเพิ่งเริ่มต้นค่อยเป็นค่อยไปจากเล็กเป็นใหญ่ไม่ใช่จากใหญ่เป็นเล็กคู่ครองถ้ายังไม่มีมีสิทธิ์ที่จะได้เจอหรือได้พูดได้คุยคนที่มีแล้วให้ระวังปากเสียงจากเรื่องเด็กๆหมายความว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆศัตรูของคุณก็คือบริวารเด็กๆหรือเล็กๆหรือตำแหน่งต่ำกว่าเพราะฉะนั้นสรุปคุณต้องคุมบริวารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดีแน่นอน ดวงคนที่เกิดวันอังคารคนวันอังคารเนี่ยเป็นคนใฝ่รู้ใฝ่เห็นทุกเรื่องถ้ามันเป็นผลดีทำไปถ้าไม่เป็นผลดีต้องให้เลิกหรือเบาเลยทันทีช่วงนี้ดวงของคนวันอังคารหงุดหงิดจุกจิกงุ่นง่านในทุกเรื่องไม่ตัวเราหรือคนอื่นก็ทำให้หงุดหงิดแต่เป็นวันที่มีอำนาจบารมีมีคนฟังคำพูดเรามีคนเชื่อถือเราคู่ครองคนที่มีแล้วอยู่คนที่มีหรือไม่มีก็อยู่ในเกณฑ์สุนทรีคำว่าสุนทรีหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับคู่ครอง แบบชนิดชิดใกล้หายใจลดกัน คนวันอังคารทำอะไรอย่าใส่อารมณ์เพราะอารมณ์ร้อนควบคุมอารมณ์ให้อยู่คุมสถานการณ์ให้ได้มีสติแล้วจะดีทีเดียวอย่าปากไวมิตรจะนำพาความลับมาให้เราได้รับรู้
หมายถึงยังไงอะ
หมายถึงว่าไม่ว่าความลับเราหรือความลับคนอื่นเขาจะนำมาเปิดเผยให้เรารับรู้คือหมายถึงเขาจะมาพูดกับเรา คนวันพุธ เป็นคนโผงผาง ใจร้อนแต่ไม่ใจร้าย ตอนเนี้ยดวงของคุณณช่วงเนี้ย เป็นดวงที่มีปัญหาคิดทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ควรต่อเติมหรือสิ่งเริ่มในช่วงนี้เริ่มสิ่งใหม่ในช่วงนี้ให้ระวังการป่วยกระทันหันตัวเองญาติเน้นญาติผู้ใหญ่ โชคลาภหาไม่ได้
หาไม่ได้คือ
ไม่มี
ว้าย
และไม่ต้องไปแสวงหามันมิตร นินทาว่าร้ายไม่เข้าใจมิตรใกล้ชิดตีจาก
ดวงมิตรไม่มีเลย ดวงมิตรไม่ดีเลย
ไม่ใช่ค่ะไม่เข้าใจผิดมิตรนินทาว่าร้ายคำว่านินทาว่าร้ายไม่ได้แปลว่าไม่มีมิตรมิตรนินทาอีนี่แม่งมันมีผัวอย่างนี้อีนี่แม่งมันมีชู้อีนี่มันอย่างนี้เข้าใจไหมไม่ใช่ไม่มีมิตรความหมายของแกผิดมีมิตรแต่มิตรนินทา คู่ครองเป็นคนฉลาดมีไหวพริบคุณจะต้องให้ความสำคัญกับคู่ครองมั่งรับฟังคู่ครองบ้างเพราะคุณเนี่ยทำตัวเป็นใหญ่ทำตัวเป็นผู้นำไม่รับฟังความคิดเห็นของคู่ครองหรือคนใกล้ชิด อย่าคิดว่าตัวเก่งการงานยังไปได้ อย่าใจร้อน ให้รับฟังผู้อื่นถึงจะดี ข้อควรระวัง อย่าโผงผางความคิดหรือการกระทำของเรา จะมีคนนำไปปรับปรุงปรุงแต่งแล้วเอาหน้าเอาผลประโยชน์ตรงนั้นไปนำเสนอคนวันพุธให้ระวังนะลูกมีเกณฑ์มีอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุใหญ่ไหม
ระวังก็ไม่ใหญ่ไม่ระวังก็ใหญ่ ก็ถึงบอกให้ระวังไง คนที่เกิดวันพฤหัสเป็นวันที่มีความรักสดใสเป็นยังไงคะเป็นคนที่มีความรักสดใสอบอุ่นถ้าเป็นเด็กก็จะมีคนอุปถัมภ์คือมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ความรักมีความเข้าใจกันเพิ่มมากขึ้นคนวันพฤหัสเป็นคนที่เข้ากับคนง่ายไม่ค่อยขัดคนรับฟังคนได้ดีเป็นคนที่คิดอะไรไม่คิดอะไรมากมีวาสนาสบายมิตรก็ไม่มีปัญหาเพราะเป็นคนสบายสบายไม่ค่อยสร้างปัญหาเข้ากับมิตรได้ดีเข้ากับคนได้ดีไม่ขัดเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์คู่ดีอบอุ่นหรือมีอายุเท่ากันถึงจะดีหรือแก่กว่าการเงินมีเกณฑ์ได้เงินก้อนดวงดีมีเกณฑ์มีความรักสูงมาก จบการงานเนี่ยหนูไปอยู่ตรงไหนก็จะมีคนอุปถัมภ์หนูไม่ว่าจะเป็นคนสูงอายุหรือต่ำกว่าอายุก็จะมีคนช่วยเหลือหนูงานหนูก็จะไม่เหนื่อยคนวันพฤหัสเนี่ยถ้าทำงานเหนื่อยนะ จะไม่ค่อยได้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นชาวสวนชาวไร่นี่ก็จะเป็นคนปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ทำสวนที่มันเป็นสุนทรีสุนทรีคือสบายสบายคือใจเขาต้องชอบคนวันพฤหัสจะเป็นคนที่อย่า เอาอะไรไปใส่ที่ไม่ชอบวาสนาก็คือคนอุปถัมภ์ไงลูกสบายดวงสบายไปตรงไหนก็มีคนคอยช่วยเหลือเนี่ยวาสนา คนที่เกิดวันศุกร์เป็นคนที่เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกแต่ไม่ยอมสูญเสียตัวตนคนวันศุกร์เป็นคนที่ยังไม่เข้าใจตัวเองว่าจะเอายังไงคือยังจับจุดตัวเองไม่ได้ยังเบอร์อยากโยกอยากย้ายอยากเปลี่ยนแต่ไม่เริ่มเป็นแต่เพ้อเพ้อไปวันๆมิตรยังคงไม่ยั่งยืนทั้งเราและเขายังไม่เต็มร้อยโชคลาภมีจากตัวเองเช่นหยิบจับค้าขายจากของใกล้ตัวคู่ครองต้องเป็นผู้นำให้เพราะตัวเองยังไม่รู้ตัวเองจะเอาอะไร ถ้ายังไม่มีคู่ครองก็จะเป็นญาติที่คอยช่วยเหลือคู่ครองที่เป็นผู้นำในที่นี้หมายถึงต้องเป็นคู่ครองที่มีความคิดความอ่านที่เป็นผู้นำนะ เข้าใจคำว่าผู้นำไหมคำว่าเด็กกว่าในที่นี้หมายถึงไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงถ้าคู่ครองไม่มีสมองอะคู่ครองที่ไม่มีความคิดนำอะ จะไม่ดี คู่ครองต้องมีวุฒิภาวะเป็นผู้นำถึงจะดีคนวันศุกร์มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่ไม่ใช่การเริ่มต้นจากตัวเอง มีคนแนะนำชี้ทางสมควรทำเพราะไม่ทำจะฟุ้งซ่าน คนวันศุกร์เป็นคนสบายมีคนช่วยคิดช่วยทำคอยช่วยเหลือตลอดไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ถ้าเหนื่อยก็จะเหนื่อยแค่ 20% ของคนที่เหนื่อยข้อควรระวังเป็นคนที่ชอบทำตัวเองให้มีปัญหาคือเกิดจากความคิดมโนว่าจะต้องอย่างงู้นมโนว่าอย่างนี้จากความคิดของตัวเองไม่มีใครเข้ามากระทำแบบว่า ให้เจ็บช้ำอ่ะหมายถึง คิดไปอ่ะคิดเป็นคนเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึกแต่พอนั่งว่างๆเอาอารมณ์พวกนั้นน่ะมาบวกลบกันมาสร้างให้มาเป็นความคิดของตัวเอง อย่างงู้นอย่างนี้ขึ้นมา
เป็นความเครียด
เพราะคนวันศุกร์ก็จะเป็นเรื่องของความเครียด คนวันเสาร์หาเงินเก่งใช้เก่งเป็นกอบเป็นกำเชียวละคนวันเสาร์เป็นคนที่มีอำนาจวาสนาแข็งแกร่งแต่ใจร้อนคิดการใหญ่ชอบเอาชนะห้ามดูถูกคนวันเสาร์เด็ดขาดเป็นคนที่มีความคิดเพราะเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงดูแลครอบครัวเป็นคนที่ใช้เงินเป็นไม่ใช้เล็กๆใช้ใหญ่เป็นชิ้นเป็นอันโชคลาภได้จากการทำงานไม่มีคำว่าฟุกไม่ค่อยเชื่อเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นต้องพิสูจน์ได้ต้องทำด้วยตัวเองมั่นใจตัวเองสูงมิตรมักยกย่องคนวันเสาร์ จะยกย่องให้เป็นผู้นำเพราะเขามีความเป็นผู้นำสูง มิตรยกย่องมิตรเชื่อถือมิตรไว้ใจคนวันเสาร์คู่ชอบคนที่เด็กกว่าชอบคนแต่งตัวชอบเปรี้ยวๆชอบสาวเปรี้ยวๆแต่ต้องเป็นผู้ตามชอบคนฉลาด ชอบคนที่มีความคิดโสดอยู่ของคนวันเสาร์คนวันเสาร์เป็นคนเจ้าชู้นะหนู คือเขาต้องถ้าคุณเข้าข่ายในความฉลาดเฉลียว เขาเลือกเขาเป็นคนเลือกคู่ไม่ใช่คู่เลือกเขานะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีคู่ไหมคุณอยู่ในเกณฑ์เนี้ยเขาสนใจคุณแน่คุณเก่งคุณฉลาดคุณมีความคิดคุณแต่งตัวสวยคือต้องครบเครื่อง ผู้หญิงของคนวันเสาร์หรือผู้ชายของคนวันเสาร์ต้องครบเครื่องอยู่ในเกณฑ์เขาเดินหาคุณเองเลย เขาเดินเข้าจีบคุณเลยการเงินเป็นคนรู้จักใช้ ไม่ค่อยซื้อของจุกจิก ซื้อใหญ่เก็บเก็บใหญ่ต้องการสิ่งไหนเก็บแล้วซื้อด้วยตัวเอง การเงินเก็บเก่งหาเก่งมีปัญญา เกณฑ์สำเร็จในเรื่องการงานสูง ข้อควรระวังคือเจ้าชู้ คือคัดเลือกคนเกินไปถ้าในเรื่องของความเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเพราะหนึ่งเขาชอบคนแต่งตัวชอบเปรี้ยวแต่ต้องความฉลาดเพราะฉะนั้นเขาเจ้าชู้นะแต่เขาจะโดดเดี่ยวเรื่องความรักเพราะเขาเป็นคนคัดเลือกข้อควรระวังอย่าเลือกมาก
อ๋อ
คนวันอาทิตย์เป็นคนที่ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปข้างหน้าไม่ย่ำอยู่กับที่ดวงคนวันอาทิตย์มาแรงที่สุดในรอบนี้ทั้งการงานความรักการเงินโชคลาภวันอาทิตย์เป็นวันที่ชอบเสี่ยงโชคแล้วก็จะได้อะไรมาบ่อยๆเชื่อในเรื่องโชคลาภชอบความลี้ลับ แต่เป็นคนขี้กลัวหวาดระแวงแต่พิสูจน์คือเขาหวาดระแวงเขากลัวแต่เขาไม่หนีอ่ะ
อ๋อท้า
เขา ตรงเนี้ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยมีผีเขาจะพิสูจน์อะว่ามันไม่ใช่จะพิสูจน์คำพูดจะพิสูจน์หลักเกณฑ์เขาจะพิสูจน์อะหวาดระแวงเป็นคนท้าทายเป็นคนชอบพิสูจน์แม้กระทั่งจะกลัวก็พิสูจน์มิตรคนวันอาทิตย์เป็นคนที่เลือกคบมิตรจะคบมิตรที่สูงกว่านำพาไปในทางที่ดีเป็นคนคัดสรรมิตรเพราะเขาจะเป็นคนก้าวหน้าไงเขาก็จะคบในสิ่งมิตรที่จะพาเขานำไปในที่ที่ดีกว่าสูงกว่า เป็นคนทะเยอทะยาน คนวันอาทิตย์เป็นคนที่โหยหาความรัก และก็น้อยใจในเรื่องรักขี้น้อยใจ แต่ว่าถ้ารักใครหัวปักหัวปั๊มถ้าใครยังไม่พบรัก มีเกณฑ์จะพบรักในช่วงนี้ การเงินของคนวันอาทิตย์เป็นคนใช้เงินเก่งมากๆ หัวสูงใช้จ่ายง่าย ขอให้ชอบต้องเอาให้ได้ เอาแต่ใจขี้งอน ชอบสังสรรค์ และก็ชอบเสนอหน้า การงานมีการเปลี่ยนแปลงในเกณฑ์ดี ข้อควรระวัง อย่าเอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง รู้ลึกรู้จริงคำนวณจากตัวเลขแม่นยำที่สุดแน่นอนที่สุดเชื่อป้านะลูก